สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมเริ่มมืดและกล้องผมไม่ค่อยชัดแล้ว มาการส่งข้อมูลไปบันทึกหลังบ้านนะครับ ซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยข้อมูลเราเนี่ยครบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดู refresh ให้ดูนะครับ ปึ๊บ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 กรุงจายอง บ้านชาง เห็นไหมฮะข้อมูลเราพร้อมที่จะส่งไปหลังบ้านแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผม โอเค โค้ด drowdown list page นะครับ อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ ไปเขียนฟังก์ชันกันก่อนนะครับผม ให้มาที่โฟลเดอร์ client แล้วก็ src function location เราจะเขียนไว้ที่นี่เลยนะครับผม อ่าเราเรายังไม่มี endpoint หรอกนะครับ แต่แต่เดี๋ยวมีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำไปทีละ step นะครับ ก๊อปของบนสุดก็ได้นะครับ ของ list province เนี่ยก็ได้ ผมจะเอาไว้บนสุดนี่แหละนะครับ อ่า ผม ก็จะสร้างฟังก์ชันชื่อว่า create location อ่า รับพารามิเตอร์มา หนึ่ง ตัวก็คือ data นะครับผม จริงๆจะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ให้มันสื่อความหมายหน่อยนะครับผม method นะครับ เปลี่ยนจาก get เป็น post นะครับผม อันนี้คือ argument ตัวแรก คือ ยู อาร์ แอล ใช่ไหมครับ การจะส่งข้อมูลไปด้วยให้คอมมาคั่นแล้วก็ตามด้วย data พารามิเตอร์ตัวที่สองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไป เรียกใช้ฟังก์ชัน create location ที่ฝั่งหน้าบ้านกันนะครับ ขออนุญาตจอใหญ่เลยนะครับผม นี่เนาะ create location นะครับ เราก็มาที่ด้านบนนะครับ บนสุดของไฟล์นะครับ ที่เรา import เข้ามา เดี๋ยวผม enter ลงมา มันจะได้ไม่ตกนะครับผม ผมก็จะเอาไว้บนสุดเลย จริงๆไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ โอเค import ฟังก์ชันเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็เอาฟังก์ชันนี้มาเรียกใช้ตรง on submit ซึ่งเราก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับผม ก็ไม่ยากไม่ยากนะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา ตรงไหนดี ไว้บนสุดเลยเนาะ on change เอาไว้หลังจากโหลด data นี้แล้ว ไว้บนเลย ต่อจาก use effect เลยนะครับ ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ผมก็ประกาศ ฟังก์ชันชื่อว่า on submit เข้ามา parameter ยังไม่รับ จะมีรับหรือเปล่า ไม่ทราบนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอา console log ก่อน console log ว่า submit ก่อน เดี๋ยวเราไปเรียกใช้ฟังก์ชันนี้กันนะครับผม ผมก็ copy on submit มา copy on submit มานะครับ เราสร้างฟังก์ชัน on submit นะ เอาไว้กดเวลาส่ง Form ไปหลังบ้านนะครับ ก๊อปฟังก์ชัน on submit มานะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา ที่ตรงฟอร์มของเรา ตรงฟอร์มของเรายังไม่มีอะไรเลยเห็นไหมครับ เราก็ใส่ฟังก์ชัน on sub on submit นะครับ เท่ากับ ให้มันทำฟังก์ชัน on submit นั่นแหละ <laughs> อ่ะปุ่มเราก็ยังไม่มี ปุ่มเราก็ยังไม่มีนะครับ มาที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ก่อนปิดฟอร์มนะครับ ก่อนปิดฟอร์ม ใส่ปุ่มให้เขาหน่อยนะครับผม ปุ่มง่ายๆนี่แหละนะครับว่า submit ขอลองไปกดหน่อย โอเค กดได้แล้ว แค่นี้ก็พอนะ แค่นี้ก็พอ กด นี่ก็กดได้แล้วนะครับ แต่มันจะ refresh ตรงนี้ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราไม่ให้มัน refresh นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ใส่ใส่ปุ่ม เรียกใช้ตรงฟอร์มนะครับ ต่อไปเราก็ไปด้านบนนะครับ ตรงไหน นี่ตรงนี้นะครับ เรา import ฟังก์ชันชื่อว่า create location มาใช่ไหมครับ โอ้โห เสียงดังมากเลยนะครับผม create location นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ก่อนที่จะ ก่อนที่จะ create location นะครับ เราสั่งมันอันนี้ก่อนนะครับ สั่งมัน อ่า e นะครับ รับ event มานะครับ ก็คือ e จุด pre event d a u l t prevent default นะครับ ที่เรากดเมื่อกี้เนี่ย ที่มัน refresh เนี่ย ทีนี้เรากดเนี่ย มันก็จะไม่ refresh ละเห็นไหมฮะ จะไม่ refresh แล้วนะ มันก็จะโชว์โชว์ข้อความ on submit โชว์ข้อความว่า submit เฉยๆนะครับ โอเค ทีนี้ก็พร้อมที่จะใช้ฟังก์ชัน create location แล้ว ใส่ argument ให้เขาหนึ่งตัว ก็คือ ก็คือ data ด้านบนใช่ไหมฮะ เหมือนเดิมนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ then มี then นะครับผม ตรงนี้ลบทิ้งไป ก็ต้องมี catch ไม่ใช่ ต้องข้างใน ตรงนี้ก็ console log res เอามาดูก่อนนะครับ โอเค ลองกดดูนะครับ ลองกดดู ปึ๊บ ไม่เจอ path นี้นะครับผม โชว์ error ตรงนี้นะครับ ถูกต้อง ถูกต้องนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราไปทำที่หลังบ้านกัน กรอกเตรียมข้อมูลเตรียมไว้ โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมหลังบ้านกันนะครับผม ตรงนี้หน้าบ้านเคลียร์นะครับผม เคลียร์นะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่ ไปลุยหลังบ้านกันนะครับ เปิดที่โฟลเดอร์ server นะครับ มาที่ root ก่อนเพื่อนเลยนะครับ root ก่อนเพื่อนเลยนะครับ location นะครับ เราสร้าง endpoint ชื่อว่า location ใช่ไหม ผมขอย้อนกลับไปดูแป๊บนึงนะครับ ยังยังไม่ได้พิมพ์อะไรนะครับ โอ้โห Province เหรอ จะใช้ Province เหรอ ไม่สื่อเนาะ เปลี่ยน endpoint ใหม่แล้วกัน เป็น location แล้วกัน มันจะได้สื่อความหมายหน่อยนะครับ อ่ะ สร้างจะส่งไปไหน เราก็สร้าง backend รับให้ถูกต้องนะครับผม ผมขออนุญาตจอใหญ่ endpoint เราคือตรงนี้นะครับ เราก็มาสร้าง endpoint เดี๋ยวผมเอาไว้บนสุดเลยนะครับเนาะ ผมก็ก๊อปบล็อกนี้เลยนะครับ ก๊อปบล็อกนี้เลย โอเค ผมเปลี่ยนในคอมเมนต์ก่อนนะครับ ก็คือ path location ไม่มี s เป็น method เป็น post เป็นแบบ public เราไม่ได้ใส่ login นะครับ อ่า ตรงนี้ก็เป็น location controller ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างกันนะครับ เราสร้างใช้ชื่อว่า create location create location นะครับ เมื่อ import ด้านบนแล้วก็เอามาใส่ด้านล่างด้วยนะครับ อ่า เคลียร์ไหมเคลียร์นะ เคลียร์นะครับผม ฝั่งขวามือนะครับ ฝั่ง front end ที่เราฟังก์ชัน post post ข้อมูลมาเนาะ ที่ location นี้ ที่ path นี้นะครับผม หลังบ้านเราก็มาเขียนรับ อ่า โอเคนะครับผม เคลียร์นะครับ เคลียร์ อ้าว ไม่เคลียร์ ไม่เคลียร์ ตรงนี้ ตรงนี้แหม่แก้แต่ในคอมเมนต์ ตรงนี้ด้วยนะครับผม โค้ดนะครับผม เกือบ เกือบหลุดลอดสายตาผมไปแล้ว เกือบเจอ error แล้วนะครับผม ไปที่ ไปหน้าบ้านผมปิดไปเนาะ หน้าบ้านผมปิดไปนะ ผมจะเอา location ไว้ฝั่งนี้แทน อ่ะ เดี๋ยวเราเปิด controller มานะครับ เดี๋ยวเราเปิด controller มา ยังไม่มีโมเดล แต่เดี๋ยวเราไปสร้างครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ให้เราเขียนให้ให้ endpoint มันใช้งานได้ก่อน เราใช้ create location ใช่ไหมครับ ซึ่งยังไม่มีนะครับ ซึ่งยังไม่มี เราก็ copy บล็อกนี้เลย เปลี่ยนชื่อเป็น create location นะครับ เราไม่ทำอะไรตรงนี้ เราสั่งมัน let send ไปง่ายๆ hello location สั่งแสดง command ด้วย ผมจะให้มันแสดง request body ไปเลย request body นะครับ แล้วก็ส่งข้อความว่า hello location มี error ไหมผมขออนุญาตดู อันนี้ไม่เกี่ยวปิดไป list province is not defined list province โอ้โห ปัดโธ่ ผมไปไอตอน อ่า ในหน้า root ในหน้า root นะครับ ในหน้า root นะครับ ตอนที่ผมสร้าง create location นะครับ ผมก็ไป ผมนึกว่าเปลี่ยนไง ไปไปเปลี่ยนของเขานะครับ เอา list เอา list province นะครับ มาใส่ด้วยเนาะ ผมไปลงไปไปลงลงไปลบมัน ลงไปแทนที่มันนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค ได้ได้ back end มาละ ได้ back end มาละ เดี๋ยวลองส่งมาสิ ส่งข้อมูลมา อ่า หน้าบ้านฝั่งขวาก่อนนะครับ หน้าบ้านเราก็ได้ข้อความตอบกลับจากเซิร์ฟเวอร์นะครับว่า hello location คือข้อความนี้ ข้อความนี้นะครับ ส่วนใน console log ใน console log หลังบ้าน เราก็ได้ข้อมูล จากหน้าบ้านมาพร้อมแล้ว title address province อำเภอ district ครบนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราไปสร้างโมเดลก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งก็แป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวผมเราเดี๋ยวเราก็วางเลยนะครับ มาที่หลังบ้านเนาะ ทันทันผมไหมตรงนี้เมื่อกี้นี่นะครับ ตัวนี้ผมมาก๊อปชื่อมันทับ list province นะครับ หายไป เราก็แค่ไป import ใหม่นะครับ แต่เดี๋ยวโค้ดผมจะลง GitHub นะครับ น่าจะใกล้จบใกล้ปิด job แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมอัพลง GitHub แล้วแปะไปใต้ด้านล่างนะครับผม อ่ะ มาในส่วนของเราต่อนะครับ มาที่โมเดลนะครับ โมเดล ก๊อปมาสักอันหนึ่งก๊อปมาสักไฟล์หนึ่งนะครับผม วางเลยนะครับ ชื่อว่า lo location ก็ได้ โอเค มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ มาอยู่ฝั่ง อยู่ฝั่งขวามือ ปิดไปเลยเนาะ ไม่ได้ดูแล้ว อ่ะ โอเค แต่ผมต้องดูตัวนี้ ตัว command เนี่ย ขอดูหน่อย เพราะว่าเราต้องดูชื่อนะครับ ดูชื่อนะครับ โอเค เราก็ตั้งชื่อตามนี้เลยนะครับว่า title อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวไล่แต่ข้างบนดีกว่าเนาะ ไล่แต่ข้างบนดีกว่าเนาะ ขออภัยนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนตั้งแต่ชื่อ schema เลยเป็น location ข้างใน object ก็จะเป็น title เป็น address เป็น province เป็นอำเภอ District เดี๋ยวผมจะให้มันเก็บ time stamp ด้วยนะครับ ให้มันเก็บ time stamp ด้วยนะครับ ก็มาที่ตรงวงเล็บข้างนอกนี้ วงเล็บนอกสุดเลยนะครับ ใส่คอมมาแล้วก็ปีกาเปิดมาอีกอันหนึ่งนะครับว่า time stamp ถูกไหมเนาะ time stamp s เนี่ยโอเค มันแนะนำผมเมื่อกี้นี้ แล้วก็เป็น true นะครับผม ให้มันเก็บ auto เลยนะครับ วันที่ create วันที่อัปเดตนะครับผม ชื่อตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น location ได้อยู่เนาะ ชื่อใน collection เราจะเก็บเป็นชื่ออะไรนะครับ ก็ location s ชื่อ schema นะครับ ที่เราเปลี่ยนด้านบนนะครับ ผมขอไปก๊อปเลยเพื่อความชัวร์ อ่า เสร็จ อีกนิดเดียวนะครับ สองบรรทัดก็ลงฐานข้อมูลแล้วนะครับ ในส่วนของโมเดลได้เนาะ ได้นะ ได้นะครับ ไม่น่าพลาดนะครับผม ปิดไปเลยนะครับผม ปาบ import ก่อนนะครับ มาที่ controller นะครับ ตรงนี้ controller เนาะ import อะไรนะเมื่อกี้ location จะพลาดตรงนี้แหละผมอะ <laughs> require model อ่า โอเค ได้ location มานะครับ request body เราก็ได้มาแล้วนะครับ request body นะครับ วิธีเซฟก็ง่ายมากนะครับผม ผม ผมจะสั่งมันเซฟเลยไหม เอาเป็นทีละสเต็ปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสั่ง สร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับ ว่า ว่า data location เท่ากับ await นะครับผม แล้วก็ new ตามด้วยชื่อในโมเดลของเรานะครับ ก็คือ location นะครับ ใส่ข้อมูลที่ส่งมาจากหน้าบ้านเข้าไปนะครับ นั่นก็คือ request body แล้วก็จุด save save ได้ไหม ผมขอดูหน่อย ส่งไปหน้าบ้าน อ่า request อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมเปิดทิ้งไว้นะครับ ผมขอ console log มาไว้ใกล้ๆ ดูให้ชื่นใจหน่อย ผมจะส่งข้อมูลไป status สองร้อย กูดนะ ได้นะ Data ที่ส่งไปหน้าบ้าน มี underscore ไอ ดี มีข้อมูลที่เราพิมพ์ เรียบร้อยนะครับผม บ้านฉางสิ บ้านฉาง บ้านฉาง แล้วเอาพลาพลา ส่งไป Data บ้านฉาง พลาระยอง โอเคนะครับ บันทึกลงฐานข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ปิด job นะครับผม ปิด job นะครับ เดี๋ยวก็ตอบโจทย์นะครับ สามารถน่าจะน่าจะตอบโจทย์นะครับสำหรับท่านที่ถามเข้ามานะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวถ้าท่านต้องการตกแต่ง drowdown list นะครับ เดี๋ยวผมจะทำออกมาอีกนะครับ ต่อจาก อี พี นี้แหละนะครับ แต่ตรงนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวหลัง อี พี หลังจากนี้นะครับ ผมจะตกแต่ง drowdown list หน่อยนะครับ โดยใช้ Ant Design เข้ามาช่วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ Ant Design เดี๋ยวผมเกริ่นก่อนแล้วกันนะครับ เผื่อเผื่อน่าสนใจนะครับ เผื่อเผื่ออยากนำไปประยุกต์ใช้กับโปรเจกต์ของท่านเองนะครับ ผมก็จะใช้ select เขามีให้อยู่เนาะ drop down ไม่ใช่ drop down เป็น select นี่นะครับ ผมก็จะแต่งนิดหน่อยนะครับ ก็คือให้ให้ drop down ของเราเนี่ยสามารถ search ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีข้อมูลจังหวัดมีเยอะนะครับ ผมก็จะพิมพ์เช่น อย่างข้อมูลที่เขามีเนาะแจ็คเห็นไหมเราก็ค้นหาสามารถค้นหาข้อมูลใน dropdown ได้นะครับ แล้วก็สั่งมันสั่งมันโหลด เวลามันกำลังดึงกำลังดึงข้อมูลมาจาก เอ พี ไอ อย่างเงี้ยเราก็สั่งให้มันหมุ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 นแล้วก็สั่งเคลียร์เคลียร์ตำบลเคลียร์อำเภอด้วย เวลาจังหวัดเปลี่ยนอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะอ่าก็น่าจะหรือว่าท่านทำได้แล้วก็โอเคนะครับผมแต่แต่ถ้าอยากอยากเข้ามาดูอีกก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคำถามนี้ผมก็ปิดจ็อบเลยแล้วกันนะครับผมผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ ถ้าอธิบายได้ผิดพลาดตรงไหนก็ติชมได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะนำไปปรับปรุงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ